มา สวัสดีครับอยู่กับโจนะครับ วันนี้ มีของเก่าและของใหม่ ก็คือก่อนหน้านี้เราซื้อตัวนี้ นะ Backbone for PlayStation นะครับ แล้วก็ ตัวที่เราซื้อมาตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นของ iPhone เนาะทีนี้เราได้มาอีกอันหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยเรายังไม่เคยแกะกล่อง แล้วก็เราได้นี้มาเพิ่ม นี่เลย Backbone for PlayStation เหมือนกัน แต่เป็นของ Android เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องทั้งคู่เลย vs กันไปเลย ว่า มันต่างกันยังไงเนาะแล้วก็ในส่วนของเดี๋ยวตอน test เนี่ยเราจะ test ของ Android ให้ดูนะครับ เนื่องจากว่าเราอ่ะอยากรู้ว่าเราอ่ะจะใช้กับ 4 ได้ไหม เพราะว่าเนื่องของโจเองอ่ะโทรศัพท์เครื่องนี้ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันเป็น iPhone แต่ว่าเป็น 13 มินินะครับ เราอยากได้จอใหญ่ๆเนาะ ก็ลองไปหาข้อมูลจากใน YouTube มาแล้วก็ต่างๆนะ ก็เจอว่าเอ้ยมันใส่ได้แต่ว่ามันจะฟิตนิดนึง ก็ลองดูว่ามันจะได้ไหม อันนี้เราได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับเพิ่งมาส่งวันนี้เลย มาแกะกล่องกันดีกว่า อ้าว อันนั้นหายไป มา ของ iPhone นี่เราเคยแกะลองใช้ละ แต่อยากรู้ว่า Android จะเป็นยังไง ตัว Backbone นะครับ ตัวนี้มันเป็นของ ยี่ห้ออะไรนะ ยี่ห้อ Backbone เป็นจอยนะครับ แล้วก็เขาน่าจะทำร่วมกับ PlayStation เนาะ ตัวนี้ก็จะสามารถเล่นกับ PlayStation ได้ตัว Backbone เองมันจะมีตัวของเขา Original นะมันจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัวที่มันทำร่วมกับ PlayStation มีตา PlayStation ตัวนี้ด้วย นะครับ แล้วก็อันนี้มันจะเป็นสีขาวเหมือน P5 เนาะ มองน่าจะมองไม่เห็น นะครับ ก็จะเป็นแบบหน้าตาเหมือนกันกับจอย DualSense นะครับ อ่ะแกะกัน แกะข้างใน ข้างนี้ละกัน ตอนแรกก็มีความกังวลว่า มันจะ ใช้ได้หรือเปล่า เพราะว่า ในเว็บต่างประเทศมันดูแบบฟิตมากเลยอะสำหรับของ Play ไม่ใช่สิ ของใช้กับ 4 เนาะ แล้วทีเนี้ยโทรศัพท์ Android ของโจอะมันจะมีแค่ 4 ตัวเดียว ทีเนี้ยอยากรู้ว่าเวลาเรากางแล้วเนี่ย มันจะใช้ได้ไม่ได้เนาะ นะครับ อันนี้ของ Android นะครับ กล่องสีดำสวยงาม นี่ตรงนี้เป็นมีโลโก้ว่า Backbone นะครับ ตรงนี้ Backbone เหมือนกัน นี่ก็ Backbone เหมือนกัน แกะออกมา โอ้ย ฟืบ นี่เลย มีจอย เหมือนในรูปเลยครับ อ่ะ มีความแตกต่างละ สังเกตนะว่าตรงเนี้ย ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ในกล่องก็จะมีตัวนี้ ตัว QR code นะครับ ให้ดาวน์โหลดแอปเนาะ เดี๋ยวแกะออกมาก่อน ตัวชื่อแอปอะครับก็ชื่อ Backbone เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ถ้ามันเหมือนกันเนี่ย มันอาจจะต้องไม่ใส่เคสเท่านั้นมันถึงจะสนิทพอดีเนาะอ่ะอันนี้ของ Android เอ้ยนี่ของ Android นะครับ เดี๋ยวเราจะแกะของ iPhone ให้ดู เหมือนกันเลย ตรงนี้ของ Android ตรงนี้จะเป็น USB Type C นะครับ ของ iPhone เหมือนกัน เนี่ยเหมือนกัน Backbone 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 เหมือนกันนะครับ สีดำหน้าตาเหมือนกันเลยเปิดมา ฟืบเหมือนกันเลย นะครับ แกะก่อน ตรงนี้ของ iPhone ไม่มี QR code แล้วก็ของ iPhone นะครับ จะมีตัวนี้เป็น Lightning เป็น Lightning ของ Android เป็น Type C นะครับ หน้าตาเหมือนกันเลย เหมือนกันเด๊ะเลย นะ ของ iPhone มีนิดนึงที่ไม่เหมือนกันเมื่อกี้ที่ให้ดูก็คือตรงนี้ ตัว iPhone นะครับ มันจะมีสำหรับตัวที่เป็น Lightning เนาะ มันจะมีรุ่นที่เป็น ขอบโค้งกับขอบเหลี่ยมนะครับ ตัวขอบ ตรงนี้มันจะที่ให้มาเนี่ยมันจะเป็นตัวเสริม นะครับสำหรับขอบเหลี่ยม ขอบเหลี่ยมของเราก็คือตัวที่เป็น iPhone 12 ขึ้นไปจะเป็นขอบเหลี่ยมนะครับ เขาจะมีตัวเหมือนเป็น สำหรับ เบ้าอ่ะให้มันเข้าเหลี่ยมพอดี แต่ว่าถ้าเครื่องของใครอ่ะ ไม่เป็นเหลี่ยมอะครับเนี่ยพยายามจะถอดให้ดู ถ้าเครื่องของใครไม่เป็นเหลี่ยมอะครับ มันก็จะ โค้งรับตรงนี้พอดี นะครับ ตรงนี้ อันนี้แต่ถ้าเป็นเครื่องเหลี่ยมมันก็จะ ทำให้ตรงเนี้ยเข้าเหลี่ยมพอดี แต่ตัวดั้งเดิมมันอ่ะมันจะเป็นตัวโค้งนะครับ มองเห็นไหม นะครับ อ่ะทีนี้เราเก็บของ แอป iPhone ไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะลองของ Android กัน นะครับ อันนี้มาลุ้นกันว่า จะใช้กับ 4 4 ได้ไหม ถ้าไม่ได้นี่เฟลเหมือนกันนะ อึ๊บเราเก็บวางไว้ตรงนี้สำหรับตัว Apple นะครับเรามาดูของ Android กัน ขอลองซิ ตัวของ 4 ครับ ถ้าเราอย่างเงี้ยมันน่าจะได้อยู่แล้ว เดี๋ยวลองซิ วิธีการใส่ก็คือใส่ด้านนี้ก่อน แล้วก็กางมันแล้วก็เอาตัว Type C เสียบเข้าไป อันนี้ผมไม่ได้ใส่เคสนะ แอบตึงเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ได้ แต่อันนี้มันจะเล็กๆไงยาวๆ ติดไหม ไม่ติด มันต้องดังกริป กริปแล้วมันจะขึ้นนี่เลย ติด โอเค ใช้ได้ อ๋อมันต้องให้เสียบแล้วดังกรึบเหมือนเข้าไปถ้าคิดว่าถ้ามันใส่เคสอะมันน่าจะไม่พอดี เนาะแต่นี้มันจะดูยาวๆนะ อ่ะ ทีนี้ลองมาเทสถ้าเรากางมันออกจะใช้ได้ไหม อ๋อก็อย่างนี้เลย ไอ้ได้ แอบตึงนิดนึง ตรงนี้ มันจะดันเพราะว่าตัวขอบตรงนี้ครับ ได้อยู่จริงๆแล้วว่าตรงขอบตรงนี้มันจะสุดถ้าเป็นโทรศัพท์ธรรมดาตรงนี้ขอบมันจะชนตรงนี้พอดี มันจะเป็นแบบเหมือนเคี้ยวเคี้ยวอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นโฟมันอาจจะดูเกยๆนิดนึง ก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวผมไปลองตรงนู้นดีกว่าเดี๋ยวผมจะคล่อมกับกล้องแล้วกันมาดูว่ามันเป็นยังไง อย่างนี้ดิ แอบเมื่อยนิดนึงนะเนี่ย ผมดูจากกล้องแล้วกัน มันบอกว่าให้กด X Google โอเคผมเลือกบัญชีก่อน ใช้ของ Apple ดีกว่า อนุญาตให้ Backbone นะครับอยู่บนสุด โอเค มาแล้ว นี่เราลงแอป PlayStation Remote อ๋อนี่มันมี PSP ด้วย โอเค ใช้ได้เหมือนกัน อ๋อ นี่มันขึ้นมาเลยว่าเราใช้อะไรได้ เหมือนของ Apple เลย จอใหญ่อย่างนี้ โอเคเลย เดี๋ยวผมจะลอง Remoteplay ให้ดูนะ ของ PlayStation นะครับ อ้าว ไม่สามารถ ลองสิ แต่ตัวนี้ดูแบบ ตึงๆเหมือนกันนะ เพราะว่า ตรงเนี้ย ที่มันจะเกยๆกันอยู่ แต่ถามว่าเล่นได้ไหม เล่นได้นะ ระหว่างโหลดนะครับ เราก็ให้ดูว่าอันนี้อนาล็อกซ้ายอนาล็อกขวานะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเหมือน PlayStation เลย X สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลม แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่ม Capture นะครับ ตัวนี้เป็นเนี่ยสองข้างเหมือน ตัวแชร์กับตัว Option น่าจะใช้ได้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ข้างบน จะมี L R L1 R1 นะครับ L2 R2 เหมือนกันเลย เนาะ ระหว่างรอ จริงเครื่องเพลย์ก็อยู่ตรงนี้เองนะ แล้ว เล่นค้างไว้ อ่ะฮะ จอไม่เต็ม ขาดหัวขาดล่าง โอเค เอาสักหน่อย เสียงไม่ออกนะครับ <laughs> ไป เดี๋ยว stop ก่อนนะ ขอเปิดเสียงหน่อย ไม่ได้อรรถรส เฮ้ย เหมือนจอยหลุด เฮ้ย ผมหยุดก่อน เดี๋ยวนะ เหมือนจอยหลุด โอเค มาละ โอเค อ้าว แพ้เลย มา เอาใหม่ จริงๆ ความรู้สึก feeling มันก็จะคล้ายๆกับจอย Switch มันก็จะเหมือนกับจอย Nintendo Switch นะครับ ลักษณะมันจะไซส์มันใกล้ๆกัน โอ้ย โอ้ย นั่นเราชนะแล้ว โอเค ขออีกเกมนะ <laughs> แต่มันไม่สั่นนะครับ อันนี้ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอเค เดี๋ยวขอออกนะ เรากลับ กด โอเค ออกจากแอปนี้ก่อน ออกจาก Remoteplay ก่อนนะครับ จริงๆมันสามารถเล่นอย่างอื่นได้ด้วยนะ โอเค จริงๆก็สามารถเล่น Xbox เกม Remoteplay ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเล่นเกมที่อยู่ในเครื่องเป็น Android ก็ได้ โอเค จากที่ลอง Remoteplay ไป ก็เล่นได้ลื่นๆ อาจจะเป็นที่ตัวเน็ตด้วยนะ เพราะว่าอันนี้เราต่อ Remoteplay ที่วง Wi-Fi เดียวกันนะครับ ก็สรุปว่าเราใช้กับ Fold ได้เนาะแต่ว่าตรงเนี้ยมันก็จะดีดๆนิดนึง ถ้าเป็นโทรศัพท์ Android ทั่วไปครับ มันก็จะพอดีเนาะ แล้วก็จออาจจะใหญ่ใหญ่ด้วยนะ อันนี้ก็ใหญ่กว่าที่เราเคยมี อ่ะ เดี๋ยวเราขอถอดก่อนนะ เวลาถอดนะครับ ให้ดึงตรงนี้ออกก็คือเอาตัว Type C ออกแล้วเราก็หดออกไปเนาะสำหรับโฟเล่นได้ โอเค ก็นี่จริงๆแล้วอ่ะ feeling อ่ะเหมือนกันเลย ถ้าความรู้สึกของ 2 อันไม่ต่างกันนะครับสำหรับ Android กับอันนี้ จริงๆแล้วมันก็คือตัวเดียวกันแหละ ต่างกันตรงที่ตัวพอร์ตตรงนี้ครับ ว่าพอร์ตตัวนี้ของ iPhone ก็จะเป็น Lightning นะครับ แล้วก็ของ Android จะเป็น Type C ซึ่งไม่รู้ว่าตอนที่ iPhone 15 เนาะมันจะเป็น Type C แล้วเนี่ยมันสามารถใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยมาลองกันอีกทีหนึ่งเนาะแต่ถ้าเป็น iPhone ที่ตั้งแต่ 14 ลงไปใช้ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ถึงจะเป็นเครื่องเหลี่ยม หรือจะเป็นเครื่องโค้งขอบโค้งก็จะใช้ได้เหมือนกันสำหรับวันนี้ก็ Unbox แล้วก็ Test ลองแค่นี้ละกันนะครับ เพิ่งเคยทำ VS นะเนี่ยครั้งแรก <laughs> อ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าครับ แล้วเราค่อยมาลองกันใหม่ของโจอ่ะจริง ๆ แล้วโจมีจอยของอะไรนะ GameSir ด้วย แล้วก็จอยครอบจักรวาลเนาะเดี๋ยวลองคราวหน้าถ้ามีโอกาสเราจะมาลอง feeling ให้ดูว่ามันต่างกันยังไง แต่ว่าเราจะบอกเลยว่าอันนี้ดีที่สุดในบรรดาที่ลองทั้งหมดนะครับ โอเค เจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ